บอมหนักหน่อยบอม บอมหนักหน่อย คนอื่นกินข้าวมึงกินหมามึงเอาให้มันหนักสิ กีฬาเขามีห่างไกลยาเสพติด มึงเล่นกีฬาซ้อมมวยทุกวันใกล้ยาเสพติดทุกวันเดี๋ยวเถอะมึง หนักน้อยหนักน้อย นั่นแหละนั่นแหละไผ่ทำอย่างนั้นถูกต้อง ตบมันตบมันมือมันหล่นเวลาออกขวานั่นแหละ ดีดีดี เอาคูณออกเยอะๆหน่อย อัพขวาฮุบขวา อัพขวาฮุบขวาเร็วเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลหน่อยดาวเบิ้ลเบิ้ลหน่อย ดีดี เด่นมือซ้ายมึงเป็นไรเด่น มือซ้ายมึงเป็นไร เออ มือซ้ายมึงเป็นไร เอาเย็บอัพเย็บอัพ เย็บอัพ เย็บอัพเย็บอัพ เย็บซ้ายอัพซ้าย ออกแคบๆหน่อยดาวออกแคบๆหน่อย เย็บซ้ายอัพซ้ายฮุบซ้ายเร็ว เย็บซ้ายอัพซ้ายฮุบซ้ายให้เร็ว สวิงหน่อยสวิงหน่อยมาสุดท้าย สวิงบิดขาหน่อยเสดาวบิดขาหน่อย เออสวิงขาช่วย เร็ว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 